สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้มาพบกับคอนเทนต์ที่จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับนักฟุตบอลหน้าใหม่ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกประจำฤดูกาลใหม่ 2024 ถึง 2025 ที่ได้เปิดตัวพร้อมโชว์ลวดลายแข่งให้แฟนบอลไทยได้รอชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมได้ในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแข้งใหม่โปรไฟล์สูง ที่มีดีกรีเคยลงเล่นกับหลายสโมสรในลีกฝรั่งเศส และมีดีกรีติดทีมชาติกินีในชุดปัจจุบัน ที่ทีราชามังกร ราชบุรี FC เสริมทัพเข้ามาเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง นั่นก็คือทางด้านของยาเซอร์บาลเดเซนเตอร์แบ็กเท้าขวาชาวกินีวัย 31 ปี เจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตร โดยยาเซอร์บาลเดนั้นเกิดเมื่อวันที่ 12 มกราคม ปี 1993 ที่เมืองบียอเร่ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส โดยคุณพ่อของเขามีเชื้อสายกินี ส่วนคุณแม่ของเขานั้นมีเชื้อสายโมร็อกโก และยาเซอร์นั้นยังมีพี่ชายต่างมารดาที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพด้วย นั่นก็คือดีแอมโบโบ บาลเดอดีตกองหลังที่เคยเล่นอยู่กับกลาสโกเซลติกและทีมชาติกินีในยุคทศวรรษที่ 2000 โดยตัวของยาเซอร์ บาลเดเริ่มต้นเข้าสู่วงการฟุตบอลด้วยการไปฝึกวิชาลูกหนังในอะคาเดมี่ของสโมสรเฟอร์ยุสแซงราฟาเอลในปี 2006 หลังจากนั้นในปีต่อมาเขาได้ย้ายไปอยู่กับอะคาเดมี่ของทีมชื่อดังของฝรั่งเศสอย่างสโมสรโอแซสโมสรจากลีกเอิงของฝรั่งเศส เขาฝึกฝนวิชาลูกหนังอยู่ที่นี่ต่อเนื่องเรื่อยมาจนกระทั่งปี 2012 ตัวของยาเซอร์ บาลเดก็ได้ถูกขยับให้ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดสำรองของโอแซในขณะที่เขานั้นอายุได้ 19 ปี แต่เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มให้เข้าตาทีมงานสตาฟโค้ชชุดใหญ่ได้ ที่นี่เขาต้องรอคอยโอกาสของตัวเอง และแทบจะไม่ได้ลงไปสัมผัสเกมเลย โดยในระยะเวลา 3 ปีที่เขาอยู่กับทีมสำรองของโอแซ ยาเซอร์ลงสนามไปเพียงแค่ 6 นัดเท่านั้น เมื่อโอกาสมาแล้วเขาไม่สามารถทำได้ เขาเลยต้องถูกปล่อยตัวออกจากทีมไป ซึ่งยาเซอร์นั้นเลือกที่จะไปค้าแข่งกับสโมสรที่เขาเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลตอนยังวัยเยาว์นั่นก็คือสโมสรเฟอร์ยุสแซงราฟาเอล ซึ่งณขณะนั้นทีมเล่นอยู่ในระดับดิวิชั่น 3 ของฝรั่งเศส ช่วงแรกที่เขาย้ายมา เขาไม่มีส่วนร่วมกับทีมเลย เขาไม่มีชื่อแม้แต่กระทั่งตัวสำรอง เขามุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างหนักจนโอกาสของเขาก็มาถึงในช่วงเริ่มศักราชใหม่ในปี 2016 ในเกมที่ต้นสังกัดของเขานั้นเปิดบ้านเสมอกับคอนโซลัส 1-1 เขาได้เดบิวต์ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในช่วงท้ายเกม 20 นาทีสุดท้าย หลังจากนั้นเขาได้มีส่วนร่วมกับทีมมาเรื่อยๆ จนมาถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2016 เกมที่ต้นสังกัดของเขานั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตาร์บวก ยาสเซอร์ได้รับความไว้วางใจให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมวันนั้น เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เขาลงสนามไปทั้งหมด 73 นาที พาต้นสังกัดเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 พร้อมกับเก็บคลีนชีทได้ด้วย จากนั้นเขาได้โอกาสลงสนามต่อเนื่องเรื่อยมาจนจบฤดูกาล เขาได้ลงสนามไปทั้งหมด 11 นัด แต่น่าเสียดายที่ตัวของยาสเซอร์นั้นไม่สามารถช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการตกชั้นได้ ทำให้ในฤดูกาลถัดมาในปี 2016 ถึง 2017 เขาต้องลงไปเล่นให้กับทีมเฟอร์ยุสแซงราฟาเอลในเกมระดับดิวิชั่น 4 ของฝรั่งเศส ซึ่งตัวของยาเซอร์เป็น key man ในเกมรับของทีม เขาเล่นเกมป้องกันได้อย่างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะในเกมเฟรนช์คัพในปีนั้น ซึ่งตัวเขาพาต้นสังกัดจากระดับดิวิชั่น 4 ทะลุไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จอีกด้วย ระหว่างทางเขาสามารถพาทีมเอาชนะโอแซ ทีมเก่าของเขาได้ด้วยสกอร์ 2-0 ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่น่าเสียดายที่เขานั้นต้องหยุดเส้นทางเพียงแค่รอบ 8 ทีม โดยการแพ้คาบ้านต่อแกงกองไปด้วยสกอร์ 0-1 ซึ่งในปีนั้นยาเซอร์บัลเดลงสนามให้กับทีมไปถึง 28 นัดด้วยกัน จากนั้นในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 เป็นปีที่เขานั้นฟอร์ม drop ลงไป หลาย ๆ นัดเขาหลุดออกจากทีมไม่มีส่วนร่วมกับการลงสนามไปเลย เขานั้นลงสนามในฤดูกาลนั้นเพียงแค่ 8 นัดเท่านั้นทำให้ตัวของยาเซอร์ต้องออกจากทีมหลังสิ้นสุดฤดูกาลเพื่อหาโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องมากขึ้น ซึ่งในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 เขานั้นตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมมักเซยเอ็นดูม ทีมในระดับดิวิชั่น 4 ของฝรั่งเศส ที่นี่เขาได้โอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง เขาเป็นตัวหลักของทีม รวมถึงได้รับความไว้วางใจให้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมอีกด้วย และเขาสามารถทำประตูแรกในอาชีพการค้าแข้งได้สำเร็จ ในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะ RC กราเซ่ไปด้วยสกอร์ 2-1 ซึ่งในซีซั่นนี้นั้นเขาลงสนามไปทั้งหมด 22 นัดทำไป 1 ประตู จากนั้นเขาได้อำลาทีมหลังสิ้นสุดฤดูกาลและย้ายไปเล่นให้กับสโมสรเซดาน ทีมในระดับดิวิชั่น 4 ของฝรั่งเศสเช่นเดียวกันในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ที่นี่ยาเซอร์ยังคงรักษามาตรฐานด้วยการเป็นตัวหลักของทีม โดยเขาลงสนามไปทั้งหมด 14 นัดทำไป 1 ประตู เขานั้นอยู่กับทีมได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียว ก่อนที่จะย้ายทีมอีกครั้งหนึ่ง โดยคราวนี้ยาเซอร์เลือกที่จะเล่นให้กับสโมสรที่อยู่ในระดับที่สูงกว่า เพื่อยกระดับฝีเท้าของตัวเองให้ดีขึ้นมา เขาตัดสินใจเซ็นสัญญากับสโมสรโชเลตทีมในระดับดิวิชั่น 3 ของฝรั่งเศส ในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ซึ่งจากการที่เขานั้นเคยผ่านประสบการณ์ในการเล่นกับเลเวลนี้มาก่อนทำให้เขาไม่ต้องปรับตัว เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทันที และโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เขาลงสนามไปทั้งหมด 26 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ซึ่งจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขานั้นทำให้ทีมลาวาลทีมระดับดิวิชั่น 3 ของฝรั่งเศส ตัดสินใจดึงตัวเขาไปร่วมทีมในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ที่นี่เขายังคงรักษามาตรฐานการเล่นไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม เขาช่วยเกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง เขาลงสนามไปทั้งหมด 29 นัด พร้อมกับพาทีมลาวาลคว้าแชมป์แชมปิยองเนชั่นแนลหรือลีกระดับดิวิชั่น 3 ได้สำเร็จในปีนั้น และพาทีมลาวาลเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกเดอของฝรั่งเศสในฤดูกาลหน้าอีกด้วย ซึ่งต่อมาในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ตัวของยาเซอร์ยังคงได้รับความไว้วางใจให้อยู่กับทีมต่อในการสู้ศึกลีกรองเลยทำให้ในซีซั่นนี้เป็นฤดูกาลแรกที่เขาได้เล่นในเลเวลที่สูงที่สุดในชีวิตการค้าแข้งแต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการลงเล่นของเจ้าตัวเลย เขายังคงเป็นตัวหลักของทีมอย่างต่อเนื่อง แต่ช่วงกลางฤดูกาลนั้นเขาได้รับบาดเจ็บที่น่องเป็นระยะเวลา 3 เดือน แต่พอเขากลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง เขาก็กลับลงมาเป็นตัวหลักช่วยเกมรับของทีมได้ทันที ซึ่งซีซั่นแรกในลีกเดอร์ของยาเซอร์บัลเดเขาลงสนามไปทั้งหมด 18 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ และในซีซั่นล่าสุดในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เขายังคงเป็นตัวหลักของทีมลาวาลลงเล่นในศึกลีกเดอร์อย่างต่อเนื่อง เขาลงสนามไปมากถึง 30 นัดทำไป 2 ประตู ซึ่งจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมต่อเนื่องของเขาในเวทีฟุตบอลระดับสูงนั้นทำให้เขาถูกทีมชาติกินีเรียกติดทีมชาติเป็นครั้งแรกในฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมปี 2024 ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งจบซีซั่นล่าสุดนั้นยาเซอร์บัลเดพาทีมลาวาจบถึงอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนลีกเดอร์เลยทีเดียว โดยหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลตัวของยาเซอร์บัลเดได้หมดสัญญากับลาวาเขาจึงตัดสินใจหาความท้าทายครั้งใหม่ในชีวิต ออกมาค้าแข้งนอกประเทศฝรั่งเศสเป็นครั้งแรก มาค้าแข้งที่ประเทศไทย กับทัพราชามังกร ราชบุรี FC สู้ศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง ส่วนผลงานในระดับทีมชาติของยาสเซอร์บัลเดนั้น เขาได้โอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่กินีครั้งแรก เมื่อฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมปี 2024 ที่ผ่านมานี่เอง ในเกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะทีมชาติวานูอาตูไปด้วยสกอร์ 6-0 และเอาชนะทีมชาติเบอร์มิวดาไปด้วยสกอร์ 5-1 จากนั้นเขาก็ติดทีมชาติกินีในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนอย่างต่อเนื่อง ในเกมฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนแอฟริกา ซึ่งมีเกมที่ทีมชาติกินีนั้นบุกไปเอาชนะทีมชาติยักษ์ใหญ่ในทวีปแอฟริกา อย่างทีมชาติแอลจีเรียที่นำทัพโดยฮุเซนอาอัว ซิดเบนรามา ระยะเอ็ดนุตลี และนาบีเบนทาเรบไปได้ด้วยสกอร์ 1-2 ถึงแม้เกมในวันนั้น ตัวของยาเซอร์จะพลาดทำเข้าประตูตัวเองไป 1 ประตู แต่จังหวะอื่นในเกมเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะได้ ส่วนในเกมนัดหนึ่งเป็นเกมที่ทางด้านของทีมชาติกินีบุกไปแพ้ทีมชาติโมซัมบิกไปด้วยสกอร์ 0-1 ถึงทั้ง 4 เกม ที่ตัวของยาเซอร์นั้นได้ติดทีมชาติ เขาลงสนามเป็นตัวจริงทั้ง 4 เกมเลย จุดเด่นของยาสเซอร์บัลเดเขาเป็นกองหลังที่สูงและแข็งแกร่ง เขาเล่นลูกกลางอากาศได้ดี และสามารถออกบอลด้วยเท้าได้ดีอีกด้วย เขาถนัดเท้าขวา แต่ก็สามารถมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กด้านซ้ายได้ เขามีความเป็นผู้นำสูงจากการที่เขานั้นได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมอยู่บ่อยครั้ง และตัวของเขานั้นมีความฟิตที่ค่อนข้างดี โดยนับตั้งแต่ที่เขาค้าแข้งมา เขามีอาการบาดเจ็บที่น่องเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นอกนั้นตัวเขาแทบจะไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนเลย ส่วนผลงานความสำเร็จของยาสเซอร์บัลเดในเกมระดับสโมสรนั้น เขาเคยพาทีมลาวาลคว้าแชมป์แชมเปี้ยนเนชั่นแนลหรือว่าลีกระดับดิวิชั่น 3 ของฝรั่งเศส ได้สำเร็จในปี 2021 ถึง GU12 และทั้งหมดนี้ก็คือโปรไฟล์นักเตะหน้าใหม่ไทยลีกอย่างทางด้านของยาสเซอร์ บัลเด้เซนเตอร์แบ็กป้ายแดงของทีมราชามังกรราชบุรี FC นะครับผม ในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำนักเตะคนไหน สามารถติดตามกันได้ใน EP หน้าเลยนะครับผม เพื่อนๆเคยเห็นอย่างไร หรืออยากจะรู้ประวัติของใคร ก็พิมพ์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ